สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะ อยู่กับช่องไร้สังกัดดังซึ้งครับ วันนี้มาติดตามการทำงานของ เจ้า cat 320 DGC ฮะหรือว่าทีมงานเรืองแสงฮะพี่น้อง ก็ทำงาน ชั่วโมง เป็นงานชั่วโมงครับ วันนี้น่าจะเสร็จครับ น่าจะเสร็จวันนี้แหละ เพราะว่ารอดูว่าพรุ่งนี้จะได้ออกไปทางไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามให้ดูกันนะฮะตอนนี้มาดู การเล่นขี้เลนของหัวหน้าจร๊ยครับเก็บทำงานชั่วโมงฮะ ยังมีเลนครับ หัวหน้าจร๊ยตรงนั้นไม่ยอมปัดนะ นี่ หรือว่าแกต้องเดินอ้อมไปฝั่งโน้นมาปัดนะ หัวหน้าจร๊ยทำงานแบบ อันตรายนะครับ ยืนแบบยินๆมาก ดูครับ ยืนแบบมินมากเลยอันตรายมากครับพี่น้อง เนี่ย อันตรายจริงครับข้างหลังขูดต้นไม้ นิดหนึ่ง ข้างหลังขูดต้นไม้นิดหนึ่ง ต้นสะเดาครับไม่ใหญ่ ไม่มีปลาไหลนะครับ เพราะว่าสระแบบนี้ ถามเจ้าของพื้นที่แล้วครับทำงานชั่วโมงนะฮะ ทำงานแบบเสี่ยงๆนะครับหัวหน้าจร๊ย มีที่เหยียบนิดเดียวครับ เรียกว่าต้องระมัดระวังอย่างมากเลยเพราะว่าเฉพาะทางฮะ เฉพาะรถเลยนะฮะ นี่ฮะเจ้าแคท320ออกงานวันแรกครับวันนี้ เมื่อวานได้ยินว่าไป ขุด เอารถเกรดไปเกรดทางหรือเปล่านะครับ ทำคันแคบกว่าเก่านะแล้วก็ทำเป็นไหลนิดนึงนะครับออกจากเป็นคล้ายๆวงเวียนนะ คล้ายๆวงกลมนะตรงนู้นก็จะเป็นรูป ยื่นออกมาหน่อยหนึ่งครับตรงนี้ คล้ายๆ ทำคล้ายๆรูปอะไรไม่รู้นะ เนี่ย แต่ดินแข็งครับถ้าลงไปอีกนิดหนึ่งนะก็จะโอเคนะ เอามาตรงนี้ครับตรงนั้นเลน มีแต่เลนฮะมีแต่เลน มีแต่เลนครับเรียบร้อยเลยนี่ต้องมาฝั่งนี้ เพราะว่าเขาเอาเลนไปโปะไว้ ลงไปข้างล่างคืนเลย หายเลยครับรองเท้า ลงไปที่เลน หัวหน้าจร๊ยวางยาแล้วเนี่ย นี่ฮะต้องมาฝั่งนี้ ไม่มีปลาไหลเลยเนาะ
ไม่มีปลาเลยใช่ไหม
ปลาไม่มีปลาไหลไม่มี
ปลาเน่าพี่ เยอะ
<laughs> มีแต่ใบไม้นะ ใบไม้ครับเพราะว่าต้นไม้มันอยู่ด้านบนเยอะนะ แต่ว่าเราทำความสะอาดสวยๆแล้วก็ โอ้แต่ต้นนั้นเอาไว้นะต้นอะไรนะต้นข่อยหรือเปล่าใช่ไหม
ข้าวไว้
ต้นข่อยเนี่ยเอาไว้สวยนะตรงนั้นนะฮะ อะไรกบ เอาเจอกบแล้ว เอาไหม ไปแล้ว กบจริง นะตรงนั้นแหละ ลงไปข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวกบครับ ลงไปล่างแล้วลงไปตรงไอ้ต้นไม้อะไร นั่นแหละแถวนั้นแหละลงไปด้านหน้านิดนึง แล้วโดดลงมาแล้วเมื่อกี้เห็นไหม มันซ่อนตัวแล้ว กบนะพี่ โดดลงมาเลยฮะ น่าจะซ่อนตัวแล้ว แถวนี้แหละ ทำไมเป็นไปเร็วแท้ โอ้โน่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 แน่นอนอยู่น่ะ ด้านบนน่ะตรงขี้เลนน่ะ เนี่ยเห็นไหม นี่มาฝั่งนี้ ระวังหนามเด้อมีหนามด้วยนี่ มีหนาม ไม่จับเลย จับเลย
ไหนมองไม่เห็นเลย
นั่นน่ะตรงขี้เลนน่ะเห็นแต่ตาน่ะ มองไปเห็นไหม เออนั่นน่ะ โอ้ มันเจอ
แต่ตาไม่ดีเหรอ
แหมมันเจอขี้เลนหมอบอยู่เลยอะ เห็นแล้วเหยียบไปตรงหลุมนี้พอดีเลย จับเลยปุ๊บ จับเลยปุ๊บเรียบร้อย เรียบร้อยครับได้แล้วหนึ่งตัว แหมสระลูกนี้ยังสระได้กบตัวหนึ่งอะ ไม่มีปลาเลยครับ ปลาลงปลาไหลก็ไม่มีอะ ปลาไหลไม่มีปกติ สระอย่างงี้น่าจะมีปลาไหลนะ ไม่เจอปลาไหลเลยนะ หัวหน้าจร๊ยนี่ขูดหรือเปล่า เราจะ อยู่ห่างๆหัวหน้าจร๊ยไว้นะครับ ไม่ได้อะ เดี๋ยวเจอขี้เลนครับ เพราะว่าตรงไหนมีน้ำมีขี้เลนหัวหน้าจร๊ยชอบแกล้งอะตรงนี้ต้น ต้นเขาเรียกต้นมะนาวกับต้น เขาเรียกอะไรอ่ะต้นข่อยนะฮะภาษาไทยไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ เนี่ยเอาไว้เป็นร่มนะฮะ เอาไว้ทำ เป็นร่มไว้ มดแดงเยอะครับ ต้นไม้เยอะนะฮะ ร้อนมาก ฝนจะตกอะ โดนไมโคร
ทำไมมันไม่มีแรงเลยวะ
มันโดนแมคโครแล้ว
โคตร
โดนแมคโคร ได้กบตัวหนึ่งครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะมีอีกหรือเปล่าไม่น่าจะมีอีกนะ ลูกโหวเลยครับ อ่ะ เราอยู่ทางข้างครับต้นไม้ บังต้นไม้ไว้นะฮะ โอ้ต้นนี้มะม่วงก็เป็นแล้วครับทุกวันครับ มะม่วงแค่ต้นแค่นี้เป็นหน่วยเป็นลูกเลยนะพี่น้อง เนี่ย ต้นเล็กๆเอง ต้นประมาณ เมตร 50 เมตร 50เป็นลูกเลยครับลูกเต็มเลยครับนี่ ทุกวันนี้ไม่ต้องเอา ลูกใหญ่ครับก็ไม่ต้องต้นใหญ่ครับ เป็นลูกหมดแล้ว นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาติดตามนะครับการทำงานของเจ้า cat นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับรอติดตามพรุ่งนี้ฮะสำหรับเจ้า cat คลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ